ผมไม่กลัวพวกคุณเลย
ไปหา
ผมไม่กลัวพวกคุณเลย
ไปหา
ผมไม่กลัวพวกคุณเลย
ไปหา
ผมไม่กลัวพวกคุณเลย
พี่เสียพี่อันนำแล้วครับ ลงที่เดิมก่อนนะครับพี่บูม
ครับ
แมปมันกว้างอ่ะเราอาจจะไม่เจอกัน
จับจอยไว้
จับจอยอยู่ไม่ได้จับจอยเลย
ไป ถึงพื้นแล้วนะครับ
บิ๊กบูม UC UC สีเขียวแสงสีเขียว
ไม่ได้มองตัวเอง
ปืนไม่โดนว่ะปืนไม่ Where are you มาเลย
พวกผมบินผ่านหน้าคุณไปแล้วผมเห็นแสงสีเขียวลงประตู
พวกคุณ
<laughs> ผมเลยไปเข้าหน้าข้างล่างแล้ว
ประตูไหนคุณ ผมอยู่ฟาร์มปูนิ่มหรือเปล่า
<laughs> แต่งสีเขียวลงตรงนั้นมีที่เดียวเห็นเลยครับ
ไปลุยเขาเลยนะเจ๊แอม
จะเหลือ
ยิงกันแล้วอ่ะ
เฮ้ยโดนยิงว่ะพี่บูมข้างล่างมีคนตีหนึ่ง
เฮ้ยไปเว้ยไป
ไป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 
ไปตุยไปตุยไปตุยเฮ้ยไปเว้ยไป
ไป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 
ไปตุยไปตุย
ไป
ไปไป
ไประเบิดไปให้ ผมมีน้อยอ่ะผมต้องไปว่ะผมลงแล้วนะ
ผมยิงพี่เชียร์ก่อนเลย
มีโว้มีโว้เปลี่ยนโว้
ผมสลิงด้วยเสียง
เยอะ
ให้ได้ยิงเลย อ้าวจับเลยค่ะ เอ้ยเอ้ยยิงกันใหญ่เลยยิงกันใหญ่เลย
หลบก่อนพี่บูมหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
ของไม่เปิด
เออไม่หลอกเราของไม่เปิด
อะไรของไม่เปิดเลย
ตามจริงปืนไม่ค่อยเปิดนะ
เธออยู่ใกล้ๆกันไว้ดิ
เธอมาหาแอมดิ แอมมาเอากระเป๋าม่วง
มีกระป๋องม่วงกันด้วยว่ะอัน
ผมหนีก่อนแล้ว
ผมเจอคนผมเจอคน นั้นเธอตรงนั้นด้านผมโดนสแกน
มันกลัวมันกลัวมันหนีมันหนี
ไป ยึดพื้นที่
เยอะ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 มันหนีมันหนี มันไป
มีกล่องคนตายว่ะ
ดิ
ตรงนี้ตรงนี้มันยิงมันยิง
เกาะฟ้าเกาะฟ้า
แอมมานี่มานี่มานี่มาตรงเรา
มาเลย
ผมยิงโดน
เกาะขาวอ่ะ
ไม่ใช่ว่ะใครก็ไม่รู้
เกาะฟ้าอยู่นี่เกาะฟ้า อยู่นี่
หายหมดแล้ว
เจ้าแอมลงเป็นกล่อง ยิงเจ้าแอมงอเก็บคนไหม
หายหมดจ๋า หายหมดแล้ว
เจ้าแอมลงเป็นกล่อง ยิงเจ้าแอม
ช้ามีคนมาตู้อ่ะมันใช้โทเทมเราด้วย
เออคนจะโทเทมเห็น หมอเด๋อยืนตรงโทเทม
เธอจ๋า
10 seconds.